โอ้วันนี้นะคะอากาศร้อนมากนะคะแบบว่าโอ้ย ร้อนอ่ะร้อนไม่ทนไม่ไหวแล้วแบบชุดอยู่บ้านของเรานะคะนี่ชุดอยู่บ้านแบบว่าธรรมดาธรรมดานะคะ เนี่ยแบบเออไม่ได้แบบสวยอะไรมากมายนะชุดอยู่บ้านนะคะวันนี้แบบมีไข่ไข่ดาวแล้วก็นี่กะเพราไข่ดาว กะเพราไข่ดาวใส่น้ำปลาเยอะๆใส่น้ำปลาเยอะๆใส่น้ำปลาเยอะๆ มาใส่น้ำปลาเยอะๆมันก็เค็มดี อืมเราชอบกินเค็มๆนะคะ เดี๋ยวก่อนชิมก่อน เฮ้ย น้ำปลาก็ลืมเอามามันจะอร่อยไหมเนี่ย นี่กะเพราทำเองนะคะฝีมือ Popklin นะคะแบบว่าแบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเลิศนะคะแล้วก็อ่าทำกับข้าวเก่งด้วยนะคะแบบว่าสุดยอดไปเลยนะคะ หืม หืม หืมอร่อยมากเลยอ่ะ เป็นคนที่แบบอ่ะมีความเป็น active นะคะเราต้องยืนกินนะคะมันจะได้แบบว่าย่อยลงไปเลยนะคะย่อยลงไปในลำไส้เลยนะคะต้องยืนกินนะคะ นั่งกินไม่ได้ ร้อนอะมันร้อน ร้อนโอ้ยร้อน ร้อนมากร้อนมากร้อนไม่ไหว อืม แค่ ชิมเบิ่งให้ดูแล้วนะคะเนี่ยเรามาชิมวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ร้อนทำไมมันร้อนทำไมมันร้อนอย่างนี้ล่ะนะ